ครับก็สวัสดีนักเรียนห้าทับสิบเอ็ด ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นวิดีโอที่ครูอัดไว้นะครับ เพราะว่าวันนี้ครูติดภารกิจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเรื่องของลำดับ ลำดับเลขคณิตนะครับลำดับเลขาคณิตแล้วก็อนุกรมนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเนื้อหาที่เป็นเนื้อหา โอเน็ต นะครับ ซึ่งเนื้อหา โอเน็ต ในตรงนี้เขาเพิ่มเติมในเรื่องของดอกเบี้ยขึ้นมานะครับในปีที่แล้วนะ ดังนั้นครูก็เลยได้ เสริมได้เพิ่มเติมในเรื่องของดอกเบี้ยให้เราในท้ายบทด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเนื้อหาใหม่เนาะอ่ะทีนี้นะครับคอนเซปต์ของเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยคือการที่เราเอาเงินเงินต้นนะครับ ไปคูณด้วย จำนวนดอกเบี้ยนะครับ แล้วยกกำลังด้วยจำนวนครั้งนะครับ เน้นนะว่ายกกำลังด้วยจำนวนครั้งนะครับ ไม่ใช่ยกกำลังด้วยจำนวนปีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่ครูให้มานะครับ นี่เราจะเห็นว่า เงินนะครับ เงินเท่ากับอ่าค้างนะครับ Air Server ครูค้าง เงินเท่ากับ P คูณอยู่กับหนึ่งบวก R ส่วน K นะครับ ยกกำลัง เค เอ็น นะครับ ซึ่งไอ้ K ตรงนี้คือจำนวนจำนวนครั้งนะครับ แต่ตอนนี้ครูไม่อยากจะใช้สูตรนี้เนาะ ครูจะใช้คำว่าต้นคูณกับหนึ่งจุดดอกนะครับ ยกกำลังครั้ง คำว่าดอกตรงนี้ก็คือดอกเบี้ยนักเรียนนะ อ่ะ ทีนี้ เวลาทำตรงนี้ทำยังไงนะครับ เวลาทำทำทำยังไงนะ ให้เราพิจารณาก่อนว่าโจทย์เขาให้อะไรเรามานะครับ โจทย์เขาให้ว่าอัคระเนี่ยกู้เงินจากสถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะกำหนดชำระหนี้ทั้งหมดในอีกสามปีข้างหน้านะครับในอีกสามปีข้างหน้านะ มีอัตราดอกเบี้ยที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับโดยคิดดอกเบี้ยทุกๆหกเดือนอ่าแสดงว่า หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตรงเนี้ย เขาจะคิด สามเปอร์เซ็นต์ ทุก หกเดือนครับ ทำไมถึงเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ทุกหกเดือนเพราะว่า ธนาคารเนี่ยเขาคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกทบต้นทุกหกเดือนไงฮะนักเรียน ดังนั้นเราเลยต้องแบ่งไอ้อัตราดอกเบี้ยนะจาก หกเปอร์เซ็นต์ ทั้งปีกลายเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ทุกหกเดือนนะครับโจทย์ถามต่อครับว่าถ้าตลอดสามปีนี้อัคระไม่ได้กู้เงินเพิ่มนะและไม่มีการชำระเงินนะครับ เมื่อครบสามปีมียอดเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยที่ต้องชำระเป็นตัวนี้ฮะ ปรากฏว่ามันไม่เคยจ่ายจ่ายเงินเลยว่าง่ายๆนะครับ กลายว่าเงินเขาเยอะมาอีกนะครับกลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทจุดห้าสิบสอง สตางค์นะครับเขาถามว่าแล้วตอนแรกเนี่ยอัคระกู้เงินกี่บาทนะครับวิธีการทำทำง่ายๆนะตอนนี้เขาให้เงินทั้งหมดมาละเงินที่เป็นเงินเบ็ดเสร็จนะครับก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อย สี่สิบ บาท ห้าสิบสอง สตางค์นะครับ เท่ากับอะไรเท่ากับเงินต้นเราไม่รู้นะอ่ะเราก็ติดติดเงินต้นไว้นะครับ หนึ่งจุดดอกนะก็ หนึ่ง จุดศูนย์สาม นะครับเหตุผลที่เป็นจุดศูนย์สามเพราะเขาคิดดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกหกเดือนแสดงว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดออกมาเป็นตัวเลขมันคือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ครับ รวมกับหนึ่งก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์สาม นั่นเองนะ ใส่วงเล็บฮะ เขาต้องจ่ายทั้งหมดกี่ครั้งนะครับเขาบอกว่าสามปีฮะอัคระต้อง สามปีเขาถึงจะจ่ายอ่ะแต่สามปีตัวเนี้ยเขาคิดดอกเบี้ยทั้งหมดหกครั้งใช่ไหมครับเพราะเขาคิดทุกๆหกเดือนนะครับแสดงว่าปีแรกเขาคิดสองครั้งปีที่สองก็คิดสองครั้งและปีสุดท้ายก็คิดสองครั้งรวมทั้งหมดเป็นหกครั้งครับ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบจุดห้าสอง นะครับเท่ากับเงินต้นคูณอยู่กับ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลังหก นะครับ อ่า ที่ที่เหลือเราก็แค่แก้สมการเนาะย้ายข้างไปครับก็เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบจุดห้าสอง นะครับส่วนด้วย หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลังหกเท่ากับ p นะครับ อ่ะเราก็เอาไอ้ตัวข้างล่างนะครับขึ้นมาข้างบนนะ p เราก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบจุดห้าสอง นะครับ คูณอยู่กับ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลังลบหกครับ คำตอบก็คือข้อ ข้อสามครับอ่า เรียบร้อยนะครับโอเน็ตง่ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปมาดูข้อสิบนะครับเขาบอกว่าเจดเปิดบัญชีฝาก ประจำนะกับสถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งกำหนดอัตราดอกเบี้ยเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะแสดงว่าข้อนี้เราไม่ต้องไปแบ่งเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยมันเนาะเพราะว่าเขาคิดปีละครั้งนะครับดังนั้นดอกเบี้ยที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง ไปเลยนะ โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปีนะถ้าเจดฝากเงินปีละครั้งครับเขาจะฝากทีละห้าร้อยบาทนะครับในวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีนะแล้วก็เริ่มฝากวันแรกเนี่ยตั้งแต่ปีหกสี่นะครับแล้ววันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะปีเจ็ดสี่ครับเจดจะมีเงินในบัญชี กี่บาทนะครับการคิดดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเราฝากต้นปีนะครับท้ายปีเขาก็จะคิดให้เราแหละนะครับดังนั้นวิธีการทำเราก็แทนในสูตรเลยนะ เขาฝากเงินห้าร้อยบาทใช่ไหมฮะห้าร้อยคูณกับหนึ่งจุดอัตราดอกเบี้ยนะหนึ่งจุดดอกใช่ไหมฮะก็คือ ศูนย์จุดสอง นะ ปีแรกฝากครั้งแรกก็ดอกเบี้ยก็นับหนึ่งถูกไหมฮะ พอปีต่อมาปี หกห้านะครับเขาก็ฝากอีกรอบนะมันก็จะทบกับดอกเบี้ยตัวเดิมนะครับก็กลายเป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลังสองนะครับอ่า อ๋อเน็ตมีปัญหานะฮะก็คิดไปเรื่อยๆฮะ จนถึงปีสุดท้ายนะ ทีเนี้ยเราจะงงแล้วว่าเอ๊ะโอเคหนึ่งกับสองเราตัดออกได้นะเพราะว่าหนึ่งกับสองเนี่ยเขาไม่คิดดอกเบี้ยให้ในปีแรกนะครับ สาม สี่ ห้าเขาคิดดอกเบี้ยให้ในปีแรกเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะตรงกับที่โจทย์บอกเนาะดังนั้นอยู่ที่เราจะเลือกว่ามันยกกำลังสิบ สิบเอ็ดหรือสิบสองนะครับวิธีการทำทำง่ายๆให้เรานับนับเป็นปีเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ปีหกสี่นะ หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้ เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสี่ ทีนี้ก็นับเลยครับว่ามันยกกำลังเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็ยกกำลังหนึ่งยกกำลังสองยกกำลังสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ดังนั้นข้อนี้นะ ถ้าจะให้ถูกมันต้องเป็น ห้าร้อย คูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลังหนึ่ง บวก ห้าร้อย คูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลังสองนะครับ บวกไปเรื่อยจนถึงปี เจ็ดสี่ นะครับ ก็คือ ห้าร้อย คูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลังสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งคำตอบที่ถูกก็คือข้อ สี่ นั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ นะ ง่ายไหมฮะ เรื่องดอกเบี้ย อ่ะ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะ ถ้าเป็น โอเน็ต ปี หกสี่ ข้อนี้จะเป็นแบบเติมคำตอบนะครับ ก็คือให้เราระบายในกระดาษคำตอบนะ เขาบอกว่าพัดฝากเงินในสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ จำนวน สามหมื่น บาทนะ โดยสหกรณ์เนี่ยให้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ และจ่ายทบต้นทุกๆ สี่ เดือนนะครับ แสดงว่าข้อนี้จริงๆเนี่ยจากที่ปีหนึ่งเนี่ยจ่าย สามเปอร์เซ็นต์ แต่เขาจ่ายทุกๆ สี่ เดือนนะครับ ในปีหนึ่งนะครับ อ่า ถ้าเราหักออกเป็นทีละ สี่ เดือนเนี่ย เราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมด สาม ครั้ง ถูกไหมฮะ ดังนั้น ดังนั้นนะครับ จากไอ้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตัวนี้ จริงๆมันคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุก สี่ เดือนนะครับ อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุก สี่ เดือนนะ ถ้าพัดฝากเงินเป็นจำนวน แปด เดือนนะครับ ไม่ถึง หนึ่ง ปีด้วยซ้ำนะครับ พัดจะมีเงินฝากเพิ่มขึ้นกี่บาทนะครับ ข้อนี้วิธีคิดคิดยังไงนะครับ ก็เงินต้นนะ ก็ สามหมื่น นะครับ อ่า คูณ หนึ่ง จุดดอกนะ ก็ หนึ่งจุดศูนย์ ดอกเราคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า ยกกำลัง ยกกำลังอัตราดอกเบี้ยนะครับ อ่า สี่เดือนแรกก็ยกกำลังหนึ่งถูกไหมฮะ สี่เดือนต่อมาก็ยกกำลังสอง ข้อนี้เขาฝากแค่แปดเดือน เขาก็จะมีการคิดดอกเบี้ยแค่สองครั้งนะครับ ก็ สามหมื่น คูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสองนะครับ ก็คือ สามหมื่น คูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ข้อนี้ก็ขอใช้ตัวช่วยนะฮะ สามหมื่นหกร้อยสามบาทนะครับ เอเน็ตเน็ตครูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ ล่าสุดคือหลุดไปแล้วนะครับ ก็ตอบใส่หน่วยเป็นบาทด้วยนะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ ข้อนี้นะครับทั้งสามข้อนะในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับวิดีโอวันนี้อาจจะมาสั้นๆนะเพราะว่าจะเป็นการ ทบทวนในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับเราจะได้พร้อมสำหรับการสอบ โอเน็ต ในปีหน้าด้วยนะครับในเรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันดีในเทอมที่แล้วนะครับนั่นคือเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนการจัดหมู่และความน่าจะเป็นนะครับ ครูไม่แน่ใจนะว่าสัปดาห์หน้ายังจะออนไลน์อยู่ไหมนะครับแต่ยังไงเราก็ควรเตรียมพร้อมไว้เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนมากครับสวัสดีครับ